กับตั้มเลย
เอา
ตั้มล้มขนาดเนี่ย
เอาจัดไป
เจ็บตูดมาแล้ว
นี่
เหมือนเดิมมะเนี่ย
นึก นึกเห็นนึกไอ้นี่เลย
นี่ไง นี่ไงเก็บทรงไม่อยู่เนี่ย
พอติงตัวแบบนึง
นี่ สะบัดคอ
ตัวนี้สุกแล้วทำไม
มันต้องสะบัดตูดด้วยนะมันต้องสะบัดตูดด้วยเออเออ
มันสุกจะไหม้เลยนะตัวนั้นน่ะ
เก็บทรงไม่อยู่
แต่ทรงไม่ได้
เอาท่าซูเปอร์แมนดิ
บู
เหนื่อยเหงื่อเริ่มออก ย่อหน่อยย่อหน่อย ย่อหน่อยเออ ลำอะไรนี่ ใช่สิงโตเหรอ
มาที่ตู้ต้อง
มดกัดหรือว่าอะไรนี่
ปล่อยมด คน
มดกัดหรือเป็นอะไร มดกัดเท้าเหรอ
เริ่ม
เบียร์ไม่พอหรือว่ายังไงเนี่ยฮะ
พี่เบียร์ไม่พอน่าจะเป็นพ่อ
กำลังได้ที่
แลบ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  ต้องสะบัดตูดด้วยนะแรงๆ ลืม
หันตูดให้กล้องหน่อยสะบัดหันตูดให้กล้องหน่อย
ต้องหันหลังให้กล้องก่อนหันหลังให้กล้องแล้วสะบัดตูด
มาสิลมยังสาย
หันตูดให้กล้อง หันตูดให้กล้องหน่อย หันตูดมาให้กล้องแล้วก็สะบัดเออสะบัดสะบัด
สะบัดใส่เอวใส่เอวอะใส่เอว เออนั่นแหละ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
เจ็บชงไม่อยู่มันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมา
น่าจะติดลมบน
พรุ่งนี้เจอกันใหม่
ขับรถกลับดีๆครับพี่
แต่ทำไมมันเมาอย่างนั้น
พรุ่งนี้ไปเที่ยวอีกนะ
มันไม่
ข้าวสาร
ใช่ไหม
น่าจะไปขายลอตเตอรี่
อ้าวเหรอ
ใจใจ
เดี๋ยวก็ลงข้าวสาร
มันเป็นอย่างนี้
เริ่มเหนื่อยแล้ว
แต่ชงไม่ได้แต่ชงไม่เข้าดูก็เมาอยู่ดีมีเฮชิ
เหนื่อยนะ
แล้วชิใจ
น้ำมันหมดยังอะต้อม
ไม่ใช่เรื่องอะไร
เอาน้ำก่อนไหม เอาน้ำไหม
ต้อง
ไปกิ๊กมวยก่อนนะ
กับพ่อที่รักกันที่สุด
น้ำไหม
อยากเต้นกับพ่อเลย
ขอเพลงนี้ให้จบก่อนเดี๋ยวกิน แต่ชง
เตรียมย่างหมูเลยลูกหิวแล้ว
มันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมัน เมาตัวไม่ใช่
ตอนแรกก็แย่งกันของใครของใครตอนนี้ เบียร์ใหม่แล้วก็
เททำไมมันเมาอย่างนั้นทำไม
สงสัยทานจะหมดแล้ว
ถ่านหมดแล้วเหรอ
ใช่ไหมมันเป็น
ใช้ถ่านกี่ก้อนเนี่ย
ถ้าหัวใจหัวใจ ใจทำไมมันเป็นอย่างนี้
สะบัดเอวหน่อย สะบัดเอวหน่อยเร็วนี่ ย่อหน่อย นี่
หมุนหมุน
เจ้าลงหรือว่ายังไงเมื่อกี้
กินน้ำหน่อย
กินน้ำเหรอ
เอายังไม่จบ
ไม่ช็อตแล้ว
ได้ไหม
เอาน้ำ